สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่
พิษณุโลกเป็นครั้งแรกของเราสองคนนะครับที่มาจังหวัดพิษณุโลกนะ
ใช่
แล้วก็ตอนนี้ฝนตกมาถึงก็หิวข้าวมากๆเลยไม่รู้ว่าที่นี่คือจุดไหนแต่เอาเป็นว่าด้วยความที่ชอบแม่น้ำก็เลยอยากมากินใกล้แม่น้ำเสิร์ชหาใน Google นะครับผมก็เจอร้านนี้เลยตามสั่งนั่งชิล
ไปกันเถอะ
อยู่ตรงนู้น ทุกคนดูน้ำฝนตกแรงมาก
น้ำไม่ได้
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ ได้มาเที่ยวพิษณุโลกครั้งแรกกับคนรักเลย
ดูดิใกล้น้ำแบบสุดๆเลย ชอบนี่เขาอยู่แม่น้ำอะไรนะ
แม่น้ำน่าน
แม่น้ำน่านแล้วก็ร้านแบบแต่งแบบ เรสโทดูโบราณดีเนาะ
ใช่
แล้วก็เราสองคนขับรถไปเรื่อยๆนะครับอยากจะพักที่ไหนก็พักไม่เคยมาพิษณุโลกกันก็เลยแวะมาพักดูแล้วพรุ่งนี้ก็จะตะลุยกินร้านอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเปิดใน Google ดูสนุกมากครับ
มีอะไรให้ค้นหาอีกเยอะเลย
ตอนนี้รออาหารอยู่นะ
อืม อร่อยไหม
นะ
เลิศมาก
ไข่เจียวกินกับแกงส้มนะฟิน
ใครฟิน
เราฟิน
ใครชอบ
เพราะเราชอบ
อร่อยจังเลยลำไหม
ลำมาก
อร่อยมาก ตอนนี้กินเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปหาเพื่อนนะคะ ไปนั่งร้านนั่งชิลกัน นี่เพื่อนทักมาพอดีเลย อร่อยไหมคะพี่ต้น
อร่อยกินหมดเลยบรรยากาศก็ดีถ้าเกิดสมมุติว่าใครมาเที่ยวพิษณุโลกก็มานะตามสั่งนั่งชิลริมแพแต่เดี๋ยวจะไปร้านอะไรก็ไม่รู้
ร้านลาเกอร์ ไปครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
ไหนใครเลือกเมนู
เอวา
โชว์เมนูสิ
Buy one get one
รอเพื่อนเอวา มือแม่นาค
ได้หมดแก้ว